強くなれる。
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Alive-A Channel กันนะครับ มากันแล้วกับ เนซึโกะนะหรือว่าคามาโดะเนซึโกะนั่นเอง ตัวนี้นะครับมากันในเซิร์ฟเวอร์จีนจะเปิดให้เล่นในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับอ่าก็ไปลองโหลดเล่นกันได้นะ กับเกม Onmyoji Arena อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ จะได้เอาข่าวสารดีๆมาบอกกันนะ และก็ส่วนน้องเนซึโกะเข้ามาตรงนี้อยู่ในตำแหน่ง tank แล้วก็ support บอกได้เลยนะครับว่า skill ของน้องไม่ธรรมดาจริงๆ เนื่องจากเนซึโกะนั้นสามารถที่จะทำ hard ซี ซี แล้วก็ combo ต่อเนื่องได้ค่อนข้างหลายจังหวะเลยนะคุณผู้ชม ที่สำคัญมี skill ท่าไม้ตายที่จะ combo กับทันจิโร่ได้ด้วย น้องจะโหดแค่ไหนมาดูกันที่ skill ดีกว่านะครับสำหรับ passive นะฮะ skill นี้จะทำให้น้องโจมตีแรงขึ้นเนี่ยนะฮะแต่จะมี delay แล้วถ้าเกิดว่าโจมตีซ้ำไปตอนที่มี passive อยู่ จะทำให้ศัตรูกระเด็นลอยขึ้นสำหรับ skill ที่ หนึ่ง กระทืบพสุธา skill นี้กระทืบพื้นลงไปศัตรูที่อยู่รอบตัวระยะใกล้จะกระเด็นลอยขึ้น แต่ถ้าอยู่ระยะไกลจะติด slow สำหรับ skill ที่ สอง พุ่งไปยังทิศทางที่ตัวเองต้องการและกดใช้อีกทีเพื่อเตะให้กระเด็น ในส่วนของ skill ที่ สาม หดตัวเองลดลงเพิ่ม speed หลบการโจมตี แต่ตัวเองก็ตีไม่ได้เหมือนกันนะ
มนต์อสูรโลหิต ระเบิดโลหิต
นี่แหละครับ ultimate ของเนซึโกะมนต์อสูรโลหิตระเบิดโลหิต skill นี้จะเผาไหม้ศัตรูไปเรื่อยๆ และลด defense ทั้งกายภาพและป้องกันเวทพร้อมทั้ง slow เป้าหมายที่ผ่านเปลวเพลิงนี้ และหากทันจิโร่ใช้ท่าไม้ตายผ่านระเบิดโลหิตจะทำให้ตนเองนั้นตีเจาะเกราะ slow และก็เผาไหม้ศัตรูทันที เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคามาโดเนซึโกะจะโหดแค่ไหนคุณผู้ชมต้องไปลองเองในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้กับเกม Onmyoji Arena และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับ